สวัสดีค่ะ Mookie Mukkarin นะคะ วันนี้มาใน How to โห ไม่ได้มา How to กันเป็นปีแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย ตอนนี้ว่างแล้ว ก็เลยมาทำ How to ใน look signature look ของมุกกี้นะคะ ก็จะเป็น look ที่แต่งได้ทุกคน สวยทุกคนแน่นอนนะคะ กับปากนุดนูส้มๆนิดนึง แก้มชมพูอมส้ม แล้วก็ตาที่ดูคัดเบ้าชัดเจนนิดนึง เพราะว่าเพื่อให้ดู look dramatic นะคะ แล้วก็คิ้วก็จะแบบไม่ตรงจนเกินไปนะคะ ใครอยากดู look นี้ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเป็นการเตรียมผิวมุกกี้ใช้ Aqua Label นะคะของ Shiseido ในการให้ความชุ่มชื้นนะคะ หลังจากนั้นมุกกี้จะทาครีมกันแดดของ La Chule นะคะ เป็น La Chule Nano Sunblock Cream นะคะ เพื่อปกป้องแสงแดดตลอดทั้งวันบนหน้ามุกกี้ แล้วก็ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการรองพื้นนะคะ เตรียมผิวให้เนียนนะคะ มุกกี้ใช้ Nasheer Glow นะคะ ในการนะคะ ทาทั่วใบหน้า แล้วก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นเพื่อให้เนียนไปกับผิวค่ะหลังจากนั้นนะคะ มุกกี้จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้เป็นของ Q-Press ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ลงที่ใต้ตานะคะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดในส่วนของรอยด่างดำหรือว่าจุดต่างๆที่เราไม่ต้องการให้เห็นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงหนามาก แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ มุกกี้ก็จะใช้ในส่วนของครีมบลัชนะคะ เป็นของ Skin Food ค่ะ ซึ่งครีมบลัชนี้ติดทนมาก แล้วก็ใช้ดีมากนะคะ จะเป็นสีชมพูพีชๆนิดนึงนะคะ ใช้เกลี่ยไปก่อนเลยค่ะ เพื่อให้ของ บลัชออนของเราติดทนนานทั้งวันนะคะหลังจากนั้นนะคะ มุกกี้ก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่น Laura Mercier นะคะ เป็นสี Translucent ตัวดังแน่นอนเลยนะคะ ใช้คู่กับพัฟของ Shiseido นะคะ ซึ่งเป็นพัฟที่ใช้ด้วยกันแล้วลงตัวมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ มุกกี้ก็จะใช้แปรงเล็กๆอย่างนี้นะคะ ปัดเซตใต้ตาแล้วก็ T-zone เพื่อลดความมันระหว่างวันค่ะหลังจากนั้นก็ลง Eye Shadow Primer นะคะ นี้เป็น Elf Smudge Pot นะคะ เพื่อให้ Eye Shadow ติดทนทั้งวันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะมาแต่งตากัน มุกกี้ใช้ palette จาก Bobbi Brown นะคะ ซึ่งมุกกี้จะเริ่มจากสีทองแบบนี้ก่อนนะคะ ลงทั่วๆเปลือกตานะคะ เพื่อให้ตาของเราโดดเด่นค่ะ ก็จะใช้แปรงพุ่มๆอย่างนี้เกลี่ยไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สีวาวๆนิดนึงนะคะ ลงที่หัวตาจนถึงกลางตาค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มในการขัดเบ้านะคะ เป็นเบสิกทั่วๆไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมุกกี้ก็จะพยายามใช้แปรงเกลี่ยนะคะ แล้วก็จะลงสีดำเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ตาเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเช็ดแปรงนิดนึงค่ะ แล้วก็จุ่มสีขาวเพื่อที่จะเบลนทุกอย่างให้เข้ากันมากยิ่งขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นนะคะมุกกี้จะใช้สีทองทองนะคะที่อยู่ใน palette ของ Etude House นะคะ แล้วก็จะใช้นิ้วแตะลงไปเพื่อที่จะย้ำความโดดเด่นให้กับดวงตาของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะมุกกี้จะเพิ่มความโดดเด่นด้วยการเขียนอายไลเนอร์ดินสอสีขาววิงวิงที่หัวตานะคะ แล้วก็จนถึงกลางตานั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเขียนด้านบนด้วยเพื่อให้วิงวิงวาวๆข้างบนแล้วก็เกลี่ยเล็กน้อยนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็จะใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ เขียนที่ขอบตาล่างค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้อายไลเนอร์น้ำนะคะจาก Mistine นะคะ ลงแล้วก็ wing ออกสักเล็กน้อยนะคะ เป็น signature look ของมุกกี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาติดขนตาปลอมกันค่ะ ซึ่งมุกกี้เลือกใช้ขนตาปลอมที่หน้าสั้นหลังยาวนะคะ เพื่อให้ตาโดดเด่นแล้วก็กลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทาแล้วก็เป่าๆๆค่ะ แล้วก็ติดลงไปเลย ตาของเราเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำคิ้วนะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าค่ะ เราก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะ เขียนที่ปลายคิ้วก่อนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆนะคะ เขียนลงมาที่ตรงกลางของคิ้วค่ะ เพื่อที่จะนะคะให้คมชัดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในส่วนด้านล่างมุกกี้จะเขียนบางๆ เพื่อให้เป็นธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้นะคะ แปรงในการเกลี่ยให้เนียนๆเข้าหากันนะคะ ให้ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะ แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในการไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วเพื่อเป็นการยกโหนกคิ้วให้ดูสูงขึ้น แล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะใช้มาสคาร่าคิ้วมุกกี้ขาดไม่ได้เลย อันนี้เป็นของ Heavy Rotation นะคะ แล้วก็ปัดให้สวยงามเรียงเส้นกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาปัดแก้มแล้วก็ contour กันค่ะ มุกกี้เลือกใช้นะคะ สีชมพูพีชพีชนะคะ ในการปัดแก้มในวันนี้ค่ะ แล้วก็ลงไปเลยนะคะ ที่โครงแก้มของเรา มุกกี้ใช้ฟองน้ำลงเล็กน้อยก่อนนะคะ นอกจากนั้นก็จะใช้แปรงในการเกลี่ยสีเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะ มุกกี้จะ contour โดยใช้ bronzing ของ The Body Shop นะคะ bronzing powder นะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวเฉียงๆแบบเนี้ยนะคะ ไล้โหนกแก้มแล้วก็คางต่างๆนะคะ เพื่อให้ความคมชัดมากขึ้นแล้วก็หน้าเรียวค่ะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กๆย้ำอีกครั้งหนึ่งที่โหนกแก้ม นอกจากนั้นใช้นิ้วนะคะ blend ค่ะ ไล้ดั้งนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการไฮไลท์นะคะ โดยการเราจะใช้ The Balm Mary Luminizer ลงตามจุดที่โดดเด่นต่างๆค่ะ ส่วนของปากนะคะ มุกกี้ติด tint มากๆ จะใช้ Etude House นะคะ tint สีส้มทาด้านในของริมฝีปากนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ลิปลิควิดต่างๆ เป็นสีนูดออกส้มๆนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ มุกกี้ก็จะใช้สีชมพูอ่อนๆนะคะ ปัดที่หน้าพวงแก้มนิดนึงเพื่อความใสแบ๊วค่ะ หลังจากนั้นใช้แป้งดินน้ำมันนะคะ ลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ความเนียนมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ เซตทุกอย่างด้วยเซรั่มน้ำแร่จาก Begin ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบวิดีโอ How to ของมุกกี้ไหม ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำลุคไหน คอมเมนต์ด้านข้างล่างได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ขอบคุณที่ subscribe กันนะคะ แบบยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็อยากจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใน Channel มุกกี้นะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามหรือ subscribe ได้นะคะ ที่ YouTube นะคะ Mookie Mukkarin นะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ ถ้าอยาก follow ก็จะเป็นช่องทาง Mookie underscore lee นะคะ แล้วก็ Facebook Page นะคะ เพิ่งทำขึ้นมายังไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ว่าก็มากดกันได้นะกับ Mookie Beauty Blog นะคะ แต่อยากจะให้ติดตามในนะคะในส่วนของ YouTube เลย เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของ Mookie แล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็จะมีการ give away อย่าพลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ